สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Delicious Emily กันอีกครั้งนะครับ กับช่อง Pray for Cecilia นะครับ คราวที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าเสียงเพลง background นะครับ มันจะค่อนข้างดังเกินไปมากเลย ทำให้อาจจะได้ยินเสียงผมพูดไม่ค่อยชัดหรือยังไงหรือเปล่านะครับ เอ่อ คราวนี้มีการแก้ไขแล้วนะครับ มีการลดเสียงเพลงพื้นหลัง หวังว่าจะช่วยให้มันดีขึ้นนะครับ โอเค คราวที่แล้วนะครับ เราเล่นโหมดนี้นะครับ City to City นะฮะ เอ่อ ย้ายจากเมืองหนึ่งสู่อีกเมืองหนึ่ง แล้วก็เปิดร้านอาหารใหม่ๆนะครับ เอ่อ และที่จริงมันยังมีอีกโหมดนึงครับ คือโหมด Day in Day out วันเข้าวันออกนี่นะครับ คือพยายามรักษาให้ร้านอาหารเปิดได้จำนวนวันมากที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ ก็คือโหมดว่าเล่นเก็บ High Score คะแนนสูงสุดนะครับ ว่าเราจะเปิดไปได้สักกี่วันก่อนที่จะเจ๊งนะฮะ ก่อน ก่อนที่ลูกค้าจะไม่เอาร้านนี้อีกต่อไปนะครับ แต่ว่าเรายังเล่นโหมดนี้ไม่ได้ครับ เพราะว่าเรายังไม่ชนะสักด่านเลยนะฮะ ถ้าลองกดเข้ามาจะเห็นว่ามันล็อกหมดเลยนะครับเนี่ย <coughs> Unlock Scenario ใช่ปลดล็อก เอ่อ Scenario ก่อนนะครับ ก็คือ เอ่อ ฉากนะฮะ คุณยังไม่ได้ปลดล็อกร้านอาหารอันไหนเลย ให้ไปเล่น City to City ก่อนเพื่อที่จะปลดล็อกร้านอาหารสำหรับ Day in Day out นะฮะ <coughs> โอเค ครั้งเราต้องเน้น เอ่อ โหมด City to City ให้เสร็จก่อนนะครับ ซึ่งคราวที่แล้วเล่นค้างไว้ที่ด่านที่สองนะครับ คืออันนี้นะฮะ Emily's Dream ความฝันของ Emily นะฮะ <coughs> Continue Save Game เล่นต่อเกมที่เซฟเอาไว้ คุณอยากจะเล่นต่อเกมล่าสุดของคุณหรือเปล่า ในร้านอาหารแห่งนี้ คุณจะสูญเสียข้อมูลเกมล่าสุด ถ้าคุณตอบว่าไม่นะฮะ เล่นต่อไหม ก็ต้องเล่นต่ออยู่แล้วนะครับ ทำไมจะตอบ no ล่ะ ใช่ไหม อ่า อันนี้เป็นวันที่สามนะครับ ซึ่งคราวที่แล้วผมบอกไปแล้วว่า มีการเพิ่มเมนูกาแฟคาปูชิโน่เข้ามานะฮะ <coughs> โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า วันพุธ เอมิลี่มาแล้วนะครับ เรามีเมนูกาแฟคาปูชิโน่เพิ่มขึ้นมาแล้วตอนนี้ อ่า ลูกค้าสองท่านแรกนะครับ ก้าวเข้ามาในร้านอาหารของเอมิลี่นะฮะ มาอีกท่านหนึ่งแล้วนะครับ สั่งเบเกิลกับคาปูชิโน่นะฮะ โอเค ไม่มีอะไร สั่งน้ำชา สลัดสอง อะไรเนี่ย แค่เปิดร้านโต๊ะก็เต็มไปแล้วนะครับ ขายดิบขายดีจริงๆเบเกิล กาแฟและน้ำชา อ่ะเจ๊ เจ๊ไม่มาต่อแถวนี้ละ ไม่มีคนเนี่ย เออ เจ๊ไม่ยอมมานะครับ เจ๊จะรอตามคิว เจ๊นี่อีกคนหนึ่งแหละ นะครับ เอ่อ น้ำชา ไว้เช็ดโต๊ะนะครับ ลืม ต้องเช็ดโต๊ะก่อน ใส่ตูดนะครับ เบเกิล เบเกิลหนึ่งชิ้น และเจ๊ก็ไปต่อแถวหลังคนที่เขาเพิ่งจะมาสั่งเนี่ย เจ๊ก็ไม่ยอมเดินมา เว้ย ลืมคิดเงินนะครับ ไม่เป็นไร เจ๊ยังหน้ายิ้มแฉ่งอยู่ไม่เป็นไรหรอกนะครับ น้ำชา เบเกิล สลัด นะครับ สลัดสอง รู้สึกว่าคนที่นั่งจะมีแต่เจ๊ๆทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ย ลูกค้าคนอื่นเขาไม่นั่งกันใช่ไหม แต่เจ๊ที่นั่ง ชากาแฟ เออ สลัด สลัด แล้วก็กาแฟ นี่เจ๊มาแล้ว คูณสอง เบเกอร์สองชิ้น แล้วก็กาแฟสอง เย่ ได้ target แล้วนะครับ อ่ะ เช็ดโต๊ะ แล้วก็น้ำชาหนึ่งแก้ว สำหรับพ่อหนุ่มยิ้มแฉ่ง เช็ดโต๊ะ เนี่ยคนที่มานั่งมีแต่เจ๊จริงๆนะ ไม่มีคนอื่นเลยนะฮะ เกมมัน fix เอาไว้หรือไงกัน ทำไมมีแต่เจ๊ที่นั่ง และคนที่มายืนต่อเคาน์เตอร์ก็มีแต่พ่อหนุ่มคนนี้ ยืนรอให้ลูกค้าทานอาหารอย่างใจเย็นนะครับ เช็ดโต๊ะ เช็ดโต๊ะก่อน แล้วค่อยคิดเงินก็ได้ ก็ยังทันเลยนะฮะ วันที่สามผ่านมาแล้ว ได้เงินทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เงินสะสมทั้งหมด สองพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้ ต่อไปนะครับ วันพฤหัส เอ่อ improvement นะครับ การพัฒนาอันเล็กๆอีกหนึ่งก้าวนะครับ ของร้านอาหารของคุณ โต๊ะสำหรับ เอ่อ สองที่ถูกแทนที่ด้วยโต๊ะสำหรับสี่ที่นะครับ เป้าหมายต้องการ แปดร้อย นะครับ โอเค นี่โต๊ะใหญ่ขึ้น รองรับลูกค้าได้มากขึ้นนะครับ กิจการขยายใหญ่โตนะฮะ เปิดร้านได้ สามสี่ วัน กิจการขยายขนาดนี้แล้วนะครับ ต้องขอบคุณเจเจที่มานั่งในร้านของเรานะครับ โอเค เบเกิล นี่ เจ๊พาเพื่อนมาอีกสองคน ไม่ใช่เพื่อนสิ เจ๊พาฝาแฝดมาอีกสองคนนะครับ อ่ะ โอเค เบเกิลสองชิ้น อู้ สั่งอะไรเพียบเลย มีชากาแฟและสลัดนะครับ เบเกิลและสลัด เบเกิลหนึ่งชิ้น ให้กับพ่อหนุ่มยิ้มแฉ่ง คิดเงินแล้วก็ไปเช็ดโต๊ะนะครับ ชาและสลัดนะครับ อ่า เจ๊คิดเงินต่อเลย สลัดหนึ่งที่ คิดเงินก่อนแล้วก็มาเช็ดโต๊ะนะครับ โอเค สลัดหนึ่งที่ ลูกค้ามีแค่คุณเจ๊ที่นั่งโต๊ะกับพ่อหนุ่มที่เข้ามาเคาน์เตอร์แค่นี้ใช่ไหม รู้สึกมันวนเวียนเหมือนกันนะฮะ เวียนว่ายตายเกิดไม่จบสิ้นนะฮะ เอ่อ น้ำชาแอนกาแฟนะครับ คาปูชิโน่ แล้วทำไมในนี้มันติดป้ายเอสเปรสโซ่ ไม่เข้าใจนะครับ เอสเปรสโซ่สองเฮ้ย คาปูชิโน่สอง สลัดหนึ่ง น้ำชาหนึ่ง สลัดสองเลย เว้ย รอยยิ้มหายไปแล้วนิดหน่อย เห็นไหมเมื่อกี้ แสดงว่าเราทำช้านะครับ แต่ไม่ได้ทำช้า รอยยิ้มไปจากใบหน้าเลย เห็นไหม เช็ดโต๊ะ สลัดเบเกิลกาแฟ มันเริ่มวุ่นวายแล้วแหละ นะครับ เกมนี้มันจะวุ่นวายขึ้นเรื่อยๆ เบเกิลสลัด คิดเงินก่อนแล้วมาเช็ดโต๊ะ สลัดหนึ่งที่ ไม่เห็นมีใครเข้าห้องน้ำเลย แล้วจะมีไว้ทำไมนะฮะ เนี่ย ไม่มีใครเดินเข้าไปเลย กาแฟสองเลย สลัดผัก อ้าวหมดเวลาแล้วนี่เพิ่งเห็นนะครับ เวลาหมดแล้ว ก็เหลือเจ๊คนเดียวนะครับสำหรับวันพฤหัส อันนี้เราทำแค่ถึงวันศุกร์ใช่ไหมจะจบด่านแรกแล้วนะครับ มีแค่ห้าด่าน เปิดร้านห้าวันก็ปิดแล้วเหรอ จะดูว่าเกมจะเอายังไงต่อนะครับ แต่ผมเห็นว่ามีแค่ห้าวัน จบวันที่สี่นะครับ วันที่สี่ผ่านไปได้เงินมาอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ รวมยอดเงินทั้งหมดเป็น สี่พันเก้าสิบเจ็ด นะฮะ เล่นต่อนะครับ เอ่อ วันศุกร์นะครับ The final working day วันทำงานวันสุดท้าย ทำแค่ห้าวันจริงๆด้วยนะครับ ทำให้ดีที่สุดนะ ถ้าคุณได้รับเงินมากพอสามารถเปิดร้านอาหารใหม่ โอ้โห ทำงานห้าวันได้ร้านอาหารใหม่เลยนะครับ และก็ได้ expansion นะครับ การขยายร้านอาหารที่มีประโยชน์นะฮะ เอ่อ วันนี้คุณสามารถเสิร์ฟช็อกโกแลตคุกกี้ได้แล้วนะครับ โอเค ต้องการเงิน เก้าร้อย โอ้นี่มีคุกกี้ใหม่นะครับ แสดงว่ายิ่งเราเล่นไปเรื่อยๆ ก็จะมีเมนูให้เราทำมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เสิร์ฟได้แล้วห้าอย่าง สลัด คุกกี้ น้ำชา เบเกิลกับสลัด คุกกี้กับเบเกิล อย่างนี้แปลว่ามันสามารถหมดได้ใช่ไหมคุกกี้เนี่ย มันมีการลดเลขจากสาม สอง หนึ่ง แปลว่าวันนี้เราขายคุกกี้แค่สามชิ้นเหรอ ไม่แน่ใจนะครับ ต้องลองเล่นดูก่อนก็เอมิลี่ออกมาแค่สามชิ้นนะคะ จะเอาที่ไหนมาขายมากกว่านี้ นี่ไงคุกกี้ คุกกี้หมดแล้ว กดไม่ได้แล้ว ใช่ เอมิลี่ออกมาแค่สามชิ้น เจ๊นั่งคนเดียวในโต๊ะสี่คนเลยเหรอสลัดสอง คาปูชิโน่ เบเกิล น้ำชา คิดเงิน แล้วก็เช็ดโต๊ะนะครับ อุ้ย พอเราเช็ดโต๊ะเสร็จ คุณเจ๊ก็เดินเข้ามานั่งเลยอะ เมื่อกี้เห็นไหมใช่ไหม เบเกิลสองชิ้นก่อนแล้วกัน ลืมคิดเงิน น้ำชา กาแฟ สลัด เย่ ผ่านเป้าแล้ว น้ำชาและสลัดนะครับ รักสุขภาพมากๆ เบเกิล เบเกิลและสลัด อ้าว จบแล้วนี่ โอเคนะครับ ไวมาก เย่ วันที่ห้าผ่านไปแล้วนะครับ ยินดีด้วย คุณได้รับเงินมากพอสำหรับวันนี้นะฮะ ได้เงินมาเพิ่มอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับ รวมเป็นทั้งหมด ห้าพันสองร้อยแปดสิบห้า เอาเงินไปทำอะไร อยากรู้จังเลยนะฮะ ไม่เห็นเอาไปใช้เลยเลย Congratulations ยินดีด้วย คุณ เอ่อ สำเร็จวันสุดท้ายแล้วนะครับ จำนวนลูกค้าที่เสิร์ฟไปวันนี้คือ ยี่สิบสอง คน และร้านอาหารแห่งนี้ได้ทำเงินไปทั้งสิ้น ห้าพันสองร้อยแปดสิบห้า นะฮะ โอเค แล้วไงต่อ Larger tray ตอนนี้ได้ถาดขนาดใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้สามารถถือไอเทมนะครับ สิ่งของได้มากถึง สี่ ชิ้นในหนึ่งครั้งนะครับ ดังนั้นคุณจะไม่ต้องเดินกลับไปกลับมานะครับ มากนัก นี่ควรทำให้คุณสามารถประหยัดเวลาได้นะครับ ใช่เราคิดอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ โอเค โอ้ Day in Day out unlock แล้วที่เราคุยกันตอนแรกนะครับ โหมดที่เล่นจนกว่าจะแพ้นะครับ ปลดล็อกแล้ว ร้านอาหารที่ชื่อว่า Emily's Dream นะครับ ความฝันของ Emily ตอนนี้ถูกปลดล็อกแล้วในโหมด Day in Day out ลองไปเล่นร้านอาหารนี้สิ เอ่อ for as many consecutive days as possible นะครับ เอ่อ consecutive อันนี้แปลว่าต่อเนื่องนะครับ เอ่อ ให้เล่นร้านอาหารเนี่ย เป็นจำนวนวันอย่างต่อเนื่องกันอย่างให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ และพยายามสร้างเงินจำนวนมากนะครับ โอเค เราจะลองไปดีไหม อู้ อู้ ปลดล็อกสามอันเลยเหรอ อันนี้คือเราเลือกได้หรือเปล่าใช่ไหม ใช่ น่าจะเลือกได้นะครับ โอเค เราลองดูกันว่า เอ่อว่าเราจะเลือกอันไหนดีนะครับ ดูอันแรกก่อน The Knapsack นะครับ Restaurant ร้านอาหารกระเป๋าเป้นะครับ ซุปมะเขือเทศแสนอร่อย จะได้รับความนิยมระหว่างมื้อกลางวันนะครับ แต่ว่าอย่าลืมที่จะคนน้ำซุป เอ่อบางครั้งบางคราวนะครับ หรือไม่งั้นซุปนี่ก็จะเอ่อ เดือดแล้วก็ล้นหม้อออกมานะครับ และคุณก็ต้อง ไปทำความสะอาดมันอีกด้วยนะครับ ถ้าเราเอาชนะร้านอาหารนี้เราจะได้ถาดที่ใหญ่กว่านี้กว่านี้อีกนะฮะ โอเค อันนี้ Dozy Diner นะครับ เออ ก็ร้านอาหาร ง่วงๆนะฮะ อย่า panic นะ อย่าตื่นตระหนก เมื่อเอ่อ customers นะครับ ลูกค้า เขาทยอยกันเข้ามากรูกันเข้ามาในร้านนะครับ Your service will cheer every customer up การบริการของคุณจะเอ่อทำให้ลูกค้าทุกคนรู้สึกเอ่อเบิกบานใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เอ่อเอาชนะร้านอาหารนี้เพื่อได้รับช็อกโกแลตทรัฟเฟิลนะครับเออก็คือก้อนช็อกโกแลตนะครับ ซึ่งจะทำให้ลูกค้าของคุณพึงพอใจได้นะฮะ ส่วนอันนี้ Ristorante Picante คืออะไรก็ไม่รู้นะฮะร้านอาหาร Ristorante Picante เอ่อทุกคนรัก คุกกี้กรุบกรอบแสนอร่อย ให้เอ่ออบคุกกี้มากยิ่งขึ้นในเตาอบนะครับ เวลาที่คุณไม่มีคุกกี้เหลืออยู่แล้ว แต่ต้องทำให้มั่นใจว่าคุกกี้พวกนี้ไม่ไหม้นะฮะ ถ้าเอาชนะร้านอาหารนี้เราจะได้ a star นะครับ ได้ดาวสำหรับร้านอาหาร เอาดาวมาทำอะไรอ่ะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเค เราจะลองเลือกอันนี้ดูก่อนไหม หรือว่าเราจะกลับไป ดู Day in Day out กันก่อน ผมว่าเลือกไปเลยก็ได้นะครับ ถ้างั้น ลองเล่นดูสักด่านหนึ่งแล้ว แล้ว อี พี หน้าค่อยไปดู Day in Day out กันว่ามันเป็นยังไงแล้วกันนะฮะ ตอนนี้เล่นนี้ไปก่อนนะฮะ ถ้าว่าไหนดีอ่ะ เอ่อดูของรางวัลแล้วก็อันนี้ได้ถาดใหญ่ขึ้น ได้ช็อกโกแลตนะครับ เป็นก้อนที่จะช่วยทำให้ลูกค้า เอ่อหายโมโหนะครับ คิดว่านะ แล้วก็ได้ดาวนะครับ ผมว่าผมจะเล่น เอ่ออันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวดับแสกนะครับกระเป๋าเป้ ซุปมะเขือเทศนะครับ มาลองกันดีกว่า อ่ะ The Knapsack นะครับ วันจันทร์ A delicious tomato soup อันนี้อ่านไปแล้วนี่ นะครับ อันเดิมเลยอะนะฮะ ก็คืออ่ะซุปมะเขือเทศแสนอร่อยนะครับ จะได้รับความนิยมจากลูกค้านะครับในช่วงอาหารกลางวัน แต่อย่าลืมไปคนซุปมะเขือเทศนะครับ ให้ทันเวลาไม่เช่นนั้น มันก็จะเดือดแล้วก็ล้นออกมานะครับ และก็ต้องไปทำความสะอาดมันนะครับ เป้าหมายนะครับ หนึ่งพัน สูงกว่าเดิมอีกนะฮะ เริ่มกันดีกว่า โอ้ ร้านอาหารหน้าตาไม่เหมือนเดิมนี่นะ ใช่นะครับ อ่ะ หินนะฮะ เอ่อ คำใบ้ ให้คนซุป from time to time นะครับ ก็คือ เอ่อ เป็นครั้งเป็นคราว ไม่เช่นนั้นมันก็จะ boil over นะครับ ก็คือล้นออกมา และคุณก็จะต้องไปทำความสะอาดเตานะครับ โอเค เอมิลี่มาแล้วนะครับ ร้านอาหารใหม่ แต่ก็ตกแต่งเหมือนเดิมนะฮะ สีเขียว สีส้ม แล้วก็บันไดลงไปห้องน้ำเหมือนเดิมหมดเลยนะฮะ นี่เรามีซุปมะเขือเทศและคุกกี้หายไปแล้วนะฮะ คิดว่าคุกกี้คงจะเป็นของด่านใน Restaurante อะไรนั่นนะครับ นี่สั่งพร้อมกันสี่อย่างก็เสิร์ฟได้ You have a larger tray now. You can place more items on it. ตอนนี้คุณมีถาดที่ใหญ่ขึ้นแล้ว ก็สามารถวางเอ่อไอเทมนะครับ สิ่งของลงไปมากขึ้นขึ้นอีกนะครับ โอเค ครบไหมเหลือสลัดนะฮะ แล้วก็อันนี้เอามะเขือเทศ กดยังไง กดอย่างนี้ กดอันนี้นะฮะ กดที่รูปมะเขือเทศ อันนี้ด้วยนะครับ โอเค มะเขือเทศ โอ้ย ลูกค้าหน้าตาแปลกประหลาด ไม่เคยเห็นมาก่อน ลูกค้าคนใหม่นะครับ Quickly stir the soup before it boils over. ให้รีบคนซุปก่อนที่มันจะเดือดจนล้นออกมา รีบคนเร็ว นี่คนนะครับ สลัดสอง น้ำชาและเอ่อสลัดนะครับ รู้สึกว่าลูกค้าคนนี้ยิ้มน่ากลัวจังเลยนะฮะ ใช่ไหม ยิ้มชีน่ากลัวมากนะครับ มีตู้ปลาด้วยนะครับ ตกแต่งร้านอาหาร มีความเก๋ มะเขือเทศกับเบเกิลนะครับ มันคือซุปมะเขือเทศใช่ไหม ไม่ใช่กินมะเขือเทศสดนะฮะ โอเค สลัด เนี่ย เอมิลี่ขายแต่ของที่รักสุขภาพนะครับ มีสลัดผักแล้วก็มีซุปมะเขือเทศนะครับ เอาก็เมื่อกี้คิด ก็เมื่อกี้กดไปแล้วนี่ เกมน่าจะเอ๋อนะครับ เอ่อ สลัดผัก <laughs> ท่าเดินตลกจังเลยนะฮะ ไม่ได้สิ เราไม่ควรจะหัวเราะเยาะลูกค้านะฮะ มะเขือเทศกับสลัดนะครับ เนี่ยร้านที่แล้วมีแต่คุณเจ๊มานั่ง ร้านนี้มีคนอื่นมานั่งบ้างนะครับ ไม่ได้มีแต่เจ๊เสื้อสีฟ้ามานั่งคนเดียว โอเค ซุปมะเขือเทศสอง เบเกิลและสลัดนะครับ อันนี้สั่งเบเกิลและซุปมะเขือเทศ น้ำชา คาปูชิโน่ คิดเงินก่อน แล้วก็มาเช็ดโต๊ะ เบเกิลหนึ่งชิ้นสำหรับคุณผู้หญิง มากันอีกสี่คนอีกแล้ว หน้าเหมือนเดิมเลยด้วยนะครับ สงสัยยังไม่อิ่มมากินอีกรอบนะฮะ เบเกิลสองชิ้น คาปูชิโน่และซุปมะเขือเทศ ซุปมะเขือเทศสอง แล้วก็คาปูชิโน่หนึ่งแก้วนะครับ โอเค สบายๆนะฮะ ซุปมะเขือเทศจะเดือดแล้ว สลัดผัก สลัดผักและเบเกิลนะครับ สลัดผัก สลัดผักนะครับ โอเค หมดหรือยัง หมดแล้วยี่วันแรกผ่านไปแล้วนะครับ ก็พูดเหมือนเดิมเลยนะฮะ เราทำไปทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ อันนี้ก็คิด คิดเงินใหม่นะครับ ของร้านอาหารที่สองนะครับ ไม่รวมกับอันแรก โอเคนะครับ เอ่อ งั้นคลิปวันนี้คงพอแค่นี้นะครับ เราเล่นไปแล้ว เอ่อ ด่านที่แล้วนะครับ จนชนะหมดแล้ว แล้วเราก็ปลดล็อก Day in Day out แล้วนะครับ แล้วตอนนี้เราก็เริ่มร้านอาหารแห่งที่สองนะครับ ซึ่งหน้าตาไม่เหมือนเดิม แต่ แต่ว่าอย่างอื่นค่อนข้างจะเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ ไม่แทบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ฝากติดตามช่อง เอ่อ Pray for Cecilia ด้วยนะครับ เอ่อ เราจะเล่นเกม Emily กันไปยาวๆนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ เอ่อ สวัสดีครับผม